เรามาลงหน้างานนะฮะ มาแปลงลูกค้าอยู่ที่ ตำบลท่าพระจังหวัดขอนแก่นนะครับอำเภอเมืองนะฮะเนี่ย แปลง ที่ลูกค้าปั่นไปแล้วนะครับ หญ้าสักเส้นไม่มีนะครับใช้คำว่าไม่มีได้เลยนะฮะ ส่วนหญ้า แปลงนี้ครับไม่ใช่แปลงของลูกค้าแปลงคนข้างเคียงไร่ข้างเคียงนะฮะ แม่บอกเมื่อกี้นะครับ หมดเป็นหลายหมื่นแล้วนะฮะทั้งฉีดยาทั้งจ้างคนนะฮะ ก็ยังไม่จบนะครับ เนี่ย หญ้าก็ยังเยอะอยู่นะฮะ ดูความแตกต่างได้นะฮะ แปลงนี้นะครับคุณพ่อเอา7แรงนะครับ รุ่นก็90นะครับมาปั่น ก็จะใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ ตัวนี้ ปั่นไปแล้วนะฮะ สะอาดนะฮะแปลง ส่วนที่เหลือยังไม่ปั่น นี่ฮะ หญ้าขึ้นนะครับลำแหลมล้ำแหลมนะครับนี่ฮะ หญ้าแค่นี้นะครับรถพรวนดินเราเอาอยู่นะครับสาดขึ้นนะฮะก็กบเลยนะฮะ สังเกตตรงนี้นะครับหญ้า นะฮะหญ้าตรงนี้ นะฮะ ตรงนี้อย่างเงี้ยตรงเนินนะครับตรงสันร่อง นะฮะ หญ้าตรงริมนะครับ แล้วก็มาดู นะครับตรงที่ปั่นไปแล้วสาดไปแล้วกบไปแล้วฮะ นี่ฮะ กบไปแล้วนี่ฮะ หนานะครับ กบยังไงก็ตายนะครับ นี่ชื้นๆอยู่ แต่ว่าเราสาดขึ้นไปนะครับถ้าแดดดีนะครับ ยังไงหญ้าก็ตายนะครับความร้อน คุณพ่อนี่บ่ปั่นก่อนบ่สาดขึ้นเรื่อยๆแต่
นะครับ
สาดเรื่อยๆแต่ครับ
สาดเลย
อ๋อบ่ต้องพ่วนก่อน ถ้าดิน
สาดแล้วไม่ได้พ้นเลยเนี่ย
อ๋อ ถ้าเป็นดินแบบ ดินไม่แข็งมากนะครับดินหลังฝนตกอย่างเงี้ย สามารถสาดกบได้เลยนะครับไม่ต้องพรวนก่อนเอาแบบขั้นตอนเดียวนะฮะ แต่ถ้าใคร ไม่ต้องการสาดขึ้นนะครับก็สามารถพรวนก่อนนะครับแล้วก็สาดโกยขึ้น แล้วผู้ใดไปอยู่หัวงานมันนี่ครับ แล้วผู้ใดไปอยู่หัวงานมันนี่ แม่ไปยัง
แต่ว่าลูกมันเลี้ยวบ่เป็นหรอก
อ๋อ ครับ
พอ
ตรงร่ม ตรงโน้นเลย ไปตรงโน้นเลย ไปรอหัวงานเลย เอากล้องตัวใหญ่มานะฮะ ไปรอหัวงานนะครับ กางร่มไปแล้วนะพ่อปั่นไว้ให้สาดนะครับตัวนี้ เอาสิ่งจำเป็นให้แม่ให้พ่อใช้เสื้อ
ครับ
เอา
ผมเรียนหนังสือผมมีของฝาก บริการหลักการขายครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ เราก็จะเดินทางกลับแป๊บเดียวกันแล้ว
ขอบคุณมาก
เฮ็ดยังต่อไปครับนี่พักผ่อนเดี๋ยวถ้าแล้วพวกนี้เหรอ
ก็
เห็นหน้า เห็นหน้าน้ำติครับ เห็นน้ำหน้าน้ำ
หน้า
ครับ
หน้ากับญี่ปุ่น ว่าทั้งแจกทั้งแถม
แจกทั้งแถม
ดูดี
แจกกับแถม โอเคครับแม่เดี๋ยวเข้ามากันใหม่ครับ
จ้า
ครับครับจ้าครับขอบคุณครับ
แล้วกลับแล้วพ่อแล้วมึงหันแล้วก็กลับ
เบิ่งอยู่ใน YouTube กับใส่งานจริงคือใน YouTube โฆษณาบ่แม่หรือดีกว่าในโฆษณา
ว่าพุ่นล่ะเนาะ <laughs> ผู้อื่นจะบ่ปล่อยมือยางสิเด้แม่นบ่กัน
ครับ
แม่ว่าป๊าดเธอมาดีแท้ว่า พอดิส่งไปให้อันในไลน์เขาเจ้ามีอยู่เลยส่งไปเบิ่งก็ได้น่ะ
ครับ
เอามาสังวาปะนะ
โอเคไปแล้วนะครับคุณแม่สวัสดีพี่นะครับขอบคุณครับครับ
จ้าลูกเฮงๆปังๆ
ไปเราก็เดินทางกลับนะครับลูกพ่อก็ทำงานต่อนะฮะโอ้โห เล่นมาสปุงเลยนะฮะ